ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับแม่น้องนีน่าสาวสุรินทร์พาเพลินเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้องนีน่าสิมาทำพามาทำเฮ็ดผัดพริกขิง ปลาแซลมอนเด้อค่ะ กะสิเครื่องแกงกะสิมีนี่ค่ะ พริกแกงเด้อค่ะ แม่น้องนีน่าใส่ผสมของพริกแกงใต้นะคะพริกแกง เผ็ดใต้ แล้วก็พริกแกงแม่พลอยเด้อค่ะ มาผสมกันค่ะ อันนี้ก็เนื้อปลาแซลมอนเด้อค่ะ ที่แม่น้องนีน่าต้มแล้วนะคะ ก่อนสิเอามาทอดเด้อค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดแล้วค่ะ แล้วก็ถั่วอันฟักยาวฟักจ้อยๆนี่แหละค่ะ ลวกแล้วนะคะก็สิมาทำการผัดใส่เด้อค่ะ ค่ะ ติดตามกันต่อไปค่ะ ค่ะ แม่น้องนีน่าก็ทำ ต้มน้ำนะคะ ที่ว่าสิเอาปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ ที่พ่อบ้านตกมาได้เนี่ยค่ะก็สิเอาไป ลวกทำให้สุกก่อนเด้อค่ะค่อยเอามาผัดนะคะค่อยมาผัดกับพริกแกงเด้อค่ะ ค่ะแม่น้องนีน่าก็สินำปลาลงไปทอดแล้วเด้อค่ะ ปลาแซลมอนนี่นะคะ แม่น้องนีน่าก็สิใส่หมดเลยค่ะ ตอนนี้แม่น้องนีน่าเอาปลาลงไปทอดแล้วค่ะต้องคลุมตะแกรงไว้เด้อค่ะน้ำมันกระเด็นค่ะ ลองมาเบิ่งเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเด้อค่ะสิเป็นแบบใดเด้อค่ะ นี่ค่ะ ปลาแซลมอน กับ ใบมะกรูดที่แม่น้องนีน่าเอาไปทอดนำกันเด้อค่ะต่อไปนี้แม่น้องนีน่าก็สิรินน้ำมันออกแล้วค่ะก็สิเอาพริกแกงเข้าไปผัดเด้อค่ะ ผัดกับปลาแซลมอนและใบมะกรูดเด้อค่ะ ตอนนี้หอมหอมค่ะหอมใบมะกรูด เป็นการทำกับข้าวที่ทรหดมากเลยค่ะ เพราะว่าการทอดปลาแซลมอนนั้นน้ำมันกระเด็นทั่วบ้านเลยค่ะทั่วครัวเลยค่ะ ทรหดมากอะค่ะ กับเมนูนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่น้องนีน่าเอาพริกแกงลงมานะคะ ลงมาผัดกับ ปลาแซลมอนเลยเด้อค่ะ ผัดให้เข้ากันสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวก็สิมาปรุงเครื่องเด้อค่ะ ค่ะเอาแม่น้องนีน่าสิทำการปรุงเด้อค่ะ อันนี้แม่น้องนีน่าสิใส่รสดีก่อนเด้อค่ะ กะเอาเด้อค่ะก็สิใส่น้อยเดียวก่อนค่ะคันบ่พอจั่งใดก็ค่อยมา เติมใหม่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะหน่อยหนึ่งนะคะ รสชาติหวานๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเด้อค่ะ ใส่ไปหน่อยเดียวก่อนค่ะคันบ่พอจั่งใดก็ค่อยมาเติมกันใหม่เด้อค่ะ แล้วก็สิชิมเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นแบบใดเนาะบัดนี้ ขอเติมน้ำตาลไปอีกน้อยหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่า ขาดหวานไปค่ะ เพราะว่าผัดพริกขิงสิออกรสชาติหวานแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้แม่น้องนีน่าก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัดกับ พริกแกงเด้อค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนพริกแกงกับ ถั่วนี่สิ ผัดเข้ากันดีเด้อค่ะ ให้รสชาติซึมเข้าไปในถั่วเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ อาหารแม่น้องนีน่าก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ ผัดพริกขิงปลาแซลมอนค่ะ กะ รสชาติก็จัดจ้านอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแม่น้องนีน่าใส่พริกแกงใต้นะคะ ผสมกับพริกแกงที่ขายตามตลาดทั่วไปนะคะ จั่งใดก็มากินข้าวแลงกับแม่น้องนีน่าเด้อค่ะ ปลาแซลมอนผัดพริกขิงค่ะ กะเมนูนี้กะแม่น้องนีน่าก็กินผู้เดียวค่ะ ก็บ่มีไผกินนำเด้อค่ะ พ่อบ้านกับน้องนีน่าก็สิบ่กินนำเด้อค่ะ ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องนีน่าเด้อค่ะ จั่งใดกะ ฝากยาเอื้อยายอ้าย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องนีน่าแหน่เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามคลิป นี้ด้วยนะคะ หรือว่าคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ